กนะคะท่านนายกบอกว่าเผยว่า
อืม
สิบสอง ธันวาคมนี้จะมีแถลงเกี่ยวกับเรื่องของขวัญปีใหม่นะคะหลังจากที่ท่านนายกได้ขึ้นเวทีประชาชาติธุรกิจ
อา ค่ะ
โอกาสความหวังความจริง ชี้ว่าคนไทยนั้นมีความสามารถรัฐบาลเองก็คือต้องให้โอกาสแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของความเป็นอยู่ให้ดีที่สุดนะคะเพื่อปลดล็อกศักยภาพ เชื่อว่าการเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโตกว่าที่ตั้งไว้ และที่สำคัญท่านนายกย้ำว่ารัฐบาลอยู่ครบเทอม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนต่างชาติด้วยนะคะ มาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นปาฐกถาพิเศษในหัวข้อประเทศไทยโอกาสความหวังความจริง โดยท่านนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตนนั้นเพิ่งกลับมาจากการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกที่ประเทศเปรู ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้พูดคุยกับผู้นำทั่วโลก แน่นอนว่ารัฐบาลพยายามสร้างโอกาสให้กับคนไทยให้ได้มากที่สุด เป็นโอกาสที่จับต้องได้นะคะ
อืม
อย่างแรกที่รัฐบาลต้องการจะทำ ท่านนายกบอกเลยว่า คือพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจพัฒนาเศรษฐกิจก่อน เพราะเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ ทำให้คนในประเทศอยู่ ทำให้ประเทศกินอยู่ได้อยู่แบบกินอยู่ได้ดีขึ้นก็คือมีความเป็นอยู่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ถูกต้องค่ะคนในประเทศเนี่ย อืม
ถ้าคนไทยท้องอิ่ม ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวก็จะออกมาเอง ท่านนายกบอกอย่างนี้นะ ถ้าเบสิกขั้นพื้นฐานยังไม่ถูกเติมเต็ม การจะเกิดความคิดสร้างสรรค์หรือว่าแรงผลักดันประเทศก็จะเกิดขึ้นได้ยาก
ค่ะ
ดังนั้นเราถึงพยายามกระจายโอกาสตรงนี้ไปให้มากที่สุดเพื่อลดความเหลื่อมล้ำค่ะ
ค่ะ โดยสิ่งที่รัฐบาลเร่งทำต่อไปนะคะ นั่นก็คือการใช้งบประมาณด้านการลงทุนนะคะ กว่า เก้าจุดหก แสนล้านบาท โดยนำเงินส่วนนี้ค่ะไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าปกติแล้วงบเหล่านี้นะคะ ถ้าใช้ไม่หมดติดเรื่องความล่าช้านะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการกำชับค่ะว่าต้องใช้งบในส่วนนี้นะคะ ให้หมดเพื่อให้คุ้มค่ากับเงิน เอ่อ กับตัวภาษีนะคะ นอกจากนี้ก็จะต้องมาดูเรื่องของมาตรการต่างๆ ที่จะผลักดันเครื่องยนต์เศรษฐกิจตัวใหม่ โดยต้องมีการคำนึงถึง economy of scale นะคะ ด้วยก็คือทางประเทศจีนที่มีกำลังการผลิตสูงมาก ทำให้ต้นทุนถูก เราก็จะรู้สึกว่าการแข่งขันของเราเนี่ยสู้จีนไม่ได้
อืม
เพราะว่าไม่สามารถที่จะผลิตของได้เท่าเขา แต่ว่าแน่นอนค่ะว่าจะเป็นสงครามด้านการผลิต แต่ทางรัฐบาลเองเขาก็ต้องช่วยเรื่องของภาษีนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของข้อกฎหมายข้อบังคับให้หนักแน่นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ท่านนายกยังกล่าวต่อนะคะว่าปัญหาที่พูดมาเราต้องหาทางรอดว่าจะทำอย่างไรให้คนไทยมีอาชีพที่มั่นคงและหาเม็ดเงินใหม่ๆเข้าประเทศได้ เพราะว่าเรื่องของหนี้สินหนี้ครัวเรือนก็มีมากมายเต็มไปหมด
อืม
ท่านนายกบอกงี้นะคะ จะทำยังไงให้คนไทยนั้นมีรายได้ ที่บอกว่าเคยมีทางเดียวเนี่ยมีอย่างเดียวคงไม่พอ
อืม ไม่พอ
ต้องเกิดรายได้ใหม่ๆ เกิดเม็ดเงินใหม่ๆด้วย เรามีทางรอดอยู่ สาม ทางที่ช่วยประเทศได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือ หนึ่ง โอกาสด้านอาหารนะท่านนายกบอกว่าประเทศไทยของเรามีจุดแข็งนะคะ
อ่า
อย่างมากเลยก็คือเรื่องของอาหารเสน่ห์ของอาหารไทย
ค่ะ
เราเคยทำครัวไทยสู่ครัวโลกมาแล้ว มีการไปคุยกับแต่ละประเทศทุกทุกคนเห็นว่าไทยนั้นเป็นครัวของโลกได้จริงๆ
อืม
เพราะเรามีทรัพยากรด้านการเกษตรเนี่ยเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของคุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยคือดีมากๆอยู่แล้วนะคะเขามองว่าถ้า
จ้ะ
เขาสามารถฝากอาหารไว้ที่ประเทศไทยเราได้ก็คือเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
Food Security นะคะ เป็นสิ่งที่น่าลงทุนมากๆนะคะ
อืม โดยทางรัฐบาลเขาก็มองเรื่องนี้นะคะว่าเรื่องของการถนอมอาหารการส่งออกต่างๆว่าจะทำยังไงให้คุณภาพของอาหารที่ส่งออกไปเนี่ย
อืม
ยังได้มาตรฐานที่ดีอยู่แล้วก็ยังสดใหม่เหมือนเหมือนมาทานที่ไทยเลย
ค่ะ
นะคะโดยการเพิ่มเทคโนโลยีใช้นวัตกรรมเพิ่มขึ้น
อืม
โดยในเรื่องของขณะที่เนื้อวัวของประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากๆแต่ก็ต้องการในแบบมาตรฐานที่ดีนะ
อืม
ค่ะก็ตรงนี้เขาก็มีเรื่องของเรายังมีเรื่องของการขายซอสสมุนไพรอยากทำให้เข้มแข็งมากขึ้นนะคะเรื่องของเชฟซึ่งผูกกับนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่จะ reskill กับ upskill นะคะอยากให้ทุกคนผ่านโครงการหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยเพื่อทำให้เชฟเหล่านี้ค่ะเขามีใบรับรองในการทำอาหารแล้วก็สามารถที่จะสร้างอาชีพเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะคำว่าครัวไทยสู่ครัวโลกพี่มี่เคยได้ยินตอนพี่เป็นเด็กนะ
อืม
ตอนนั้นคือถือว่านานมากๆเลย
โอ้
คือคนพูดถึงอาหารไทยแล้วที่สำคัญเชฟเมืองไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลก
ค่ะ อืม
อันนี้การันตีได้เลย
โอ้ สู้ได้เลย
ค่ะ ส่วนโอกาสที่สองนะคะคือโอกาสเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
เราได้ยินคำว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรคมา แล้วก็ตอนนี้คือมีการอัพเป็น สามสิบ บาทรักษาทุกที่อันนี้ทั่วโลกก็มองเห็นเหมือนกันเรื่องของความสามารถรวมถึงนโยบายที่รัฐบาลได้ขับเคลื่อนนะคะทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงนโยบายเรื่องของสุขภาพนี่ง่ายดายมากยิ่งขึ้น
รักษาทุกที่ ค่ะ อืม
ไม่เสียเวลารอคอย เป็นนโยบายที่ทั่วโลกยอมรับ และมีการศึกษาจากเราด้วยนะว่าเราทำอย่างไรอ่าต่างชาติเขาก็มองนะว่าเอ๊ะทำได้ยังไงเมืองไทยทำแบบนี้ได้อย่างไร
ค่ะ อืม
ระบบเรื่องของสุขภาพครอบคลุม ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศค่ะ
ค่ะส่วนที่สามเนี่ยก็คือสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยคืออุตสาหกรรมที่สร้างเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์โดยเราเนี่ยประเทศไทยของเรามีการกีฬาที่เข้มแข็งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยไทยที่ต้องบอกว่าดังไปทั่วโลกใครๆก็อยากที่จะเข้ามาประเทศไทยเพื่อที่จะมาเรียนศิลปะ
อืม ค่ะ
การต่อสู้ของไทยนะคะ
อ่า
ตรงนี้คือที่อังกฤษนะคะมีค่ายมวยไทย สี่หมื่น แห่งย้ำว่า สี่หมื่นแห่งนะคะเยอะมาก
โอ้โห
แต่ว่าอาจจะไม่ได้การรับรองหรือว่ามีใบรับรองนะคะเราจึงนำตัววิชามวยไทยเนี่ยมา reskill upskill เพื่อให้ได้ใบรับรองแบบมีมาตรฐานถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มรายได้ตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้อีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะซึ่งท่านนายกก็ได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะว่ารัฐบาลจะมีการแถลงสิ่งที่ทำให้ที่ทำในรัฐบาลนี้เก้าสิบ
อืม
วันนะคะที่ทำในรัฐบาลนี้
ค่ะ
เก้าสิบ วันในวันที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ รับรองว่าจะมีนโยบายเรื่องดีๆออกมาเล่าให้ฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีก และรวมถึงของขวัญปีใหม่ที่จะมอบให้กับประชาชนนะท่านนายกก็ไปร่วมงานของประชาชาตินั่นเองนะคะขึ้นเวทีไปก็ได้ปาฐกถาว่าท่านนายกไปเมืองนอกมาเนี่ยไปดูเขาทำอะไรไปพูดคุยมีข้อตกลงอะไรบ้าง
อืม ใช่ค่ะ อืมค่ะ
รวมถึงพูดว่าเมืองนอกเขาพูดชื่นชมเราในด้านไหนบ้างนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่ประเทศของเราประเทศไทยของเราเนี่ยคือมันมีดีหลายอย่างเราก็อยากจะไปนำเสนอรวมถึงการนำเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่ทางต่างประเทศเขามีดีมาปรับให้เราเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีมากยิ่งขึ้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท่านนายกรัฐมนตรีของเราได้ไปนำเข้ามา
อืม ใช่ค่ะที่สำคัญก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยด้วยนะคะ
นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ